มื้อนี้พามาย่างเลาะกินเนื้อย่างเกาหลี เนื้องัวย่าง พิกัด 선학 Yeonsu เด้อพี่น้อง เขตอินชอน ขึ้นมาชั้นสอง บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นโหมดผัก พันชั่น พันชั่นเกาหลีก็แปลว่าเครื่องเคียงเกาหลีเด้อพี่น้อง เครื่องเคียงหลายคักร้านนี้ แซ่บพร้อม มักอันใดเราก็ตักกิน บ่มักเราก็บ่ตักกิน อันนี้ก็สิเป็นโหมดเนื้อสามชั้น ติดกระดูก เนื้องัว ติดมัน คาบิน ไส้ แซ่บคักพี่น้องร้านนี้ เนื้อก็หลาย พันชั่นก็หลาย ขอแนะนำเลยร้านนี้ ข้อยมากินดู๋แล้ว ติดใจ ติดใจพันชั่นเพิ่น แล้วก็เนื้อแซ่บกว่าร้านที่เคยไปกินมา ของเขาเจ้าก็สดใหม่ บ่เหม็นบูดเหม็นคาวอิหยัง